ทำไม เรา manifest ไม่ได้ ทำไมเรากำหนด อยากรวยอยากมีความสุขอยากนู่นอยากนี่เนี่ย ชีวิตมั่งคั่งไม่ขาดแคลน มีเงิน เยอะๆเข้าบัญชีไม่ต้องทำงาน เวลา manifest แล้วมันไม่เกิดมันเพราะอะไร ก็เพราะว่า เรามีความกลัว ความกลัวเนี่ยคืออำนาจลบ มันอยู่ในจิตใจของเรา ก่อนที่เราจะ manifest หรือ เราจะต้องการอะไรกับชีวิตเนี่ยให้เป็นไปตามนั้น เราต้องเอาความกลัว ซึ่งเป็นพลังงานลบเนี่ยออกจาก จิตใจเราเสียก่อน พลังงานลบมาจากไหน ก็มาจากพระผู้สร้างพระเจ้าเนี่ยมีอำนาจบวกกับลบสองพลังรวมกันแล้วพอดีพอดี สำหรับพระเจ้า ไม่เกิดไม่ขาดไม่เกิดเหมือนหยินกับหยางขาวกับดำ พอดีพอดี ฉะนั้นแต่วิญญาณของ ทุกคน ทุกชีวิตทุกอัตมา หรือทุกวิญญาณเนี่ยมาจากพระผู้สร้างมาจากพระเจ้า มาจากฝ่ายบวก ฝ่ายบวกมีนิสัยยังไงไม่ขาดแคลนอุดมสมบูรณ์เบิกบานปิติสงบสุข ฉะนั้น ก่อนที่จะ manifest ต้องเรียนรู้ว่า อะไรคืออำนาจของฝ่ายลบ กลัว ห่วงกังวล รักโลภโกรธหลง หวังผลประโยชน์ แล้วก็ขาดแคลน ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอำนาจบวกอำนาจลบ เราก็ต้องขจัด อำนาจลบออกจากจิตใจโดยความกลัวเนี่ยเป็นอำนาจของฝ่ายลบ negative power เนี่ยเอาออกจากจิตใจก่อน ว่าจิตใจไม่ได้มีความกลัว เขา manifest ได้ manifest แรกๆเนี่ยไม่ใช่ ไม่ต้องพุ่งเป้าไปรวยพุ่งเป้าของความสุขก่อน ฉันมีความสุขทุกวัน ฉันมีจิตใจสงบและเบิกบาน ฉันมีความว่าง ฉันมีความสงบสุข เมื่อมีความว่างความสงบสุข พลัง ของจิตวิญญาณจะได้เกิดขึ้น เมื่อจิตวิญญาณ มีพลัง คุณก็คิดว่าฉันอยากมีความสุขฉัน มีความสุขทุกวัน เงินเข้าบัญชีแบบง่ายๆไม่ต้องทำงานหนัก ก็คิดไปคิดซ้ำๆๆๆและมันก็จะเกิด มองทุกอย่างในแง่ดีในแง่บวก ทุกวันนี้ เราเสพสื่อข่าว จากฝ่ายตื่นรู้หรือไม่ตื่นรู้ก็ตามหรือฝ่ายมืดก็ตาม บางทีรู้สึกว่ากลัว เคมเทลที่พ่นในอากาศ ทำให้เกิดควันพิษ ทำให้เกิดหมอกทำให้เกิด PM 2.5 หรือเปล่าอันตรายขนาดไหน แต่โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ย ตัววิญญาณเนี่ยตัว higher self นะ ฆ่าไม่ได้ทำลายไม่ได้ ถ้านั่งสมาธิก็คือการดีท็อกเอาสิ่งสกปรก เอา toxin ต่างๆออกจากร่างกายได้ จึงใช้วิธีการอดอาหารวันสองวันหรือ16 ชั่วโมง โดยทำดีท็อก คุณก็เลือกเอาจะทำแบบไหนหรือทำทุกอย่างก็ได้ ฉะนั้นการกำจัดโรคกำจัดสารพิษออกจากร่างกายก็ไม่ยาก แต่ความกลัวต้องออกจากจิตใจ การเสพสื่อต้องใช้สติ ว่าข่าวนั้นจริงหรือไม่จริงทำดูแล้วเกิดความหวาดกลัวหรือเปล่า เราทุกคนเกิดมาต้องตุยไม่ต้องกลัวความตุย อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ทำให้ดีที่สุด ก็ต้องระมัดระวังในการกิน ในการหายใจ ในการใช้ชีวิต ในการที่จะมีเพื่อนบวกหรือลบต้องมองให้ออกแค่นั้น วันนี้แค่นี้ก่อน หวังว่าจะมีประโยชน์